ยิงหลอกหน้าเท้าคืออะไร ก่อนที่เราจะยิงหลอกหน้าเท้า เราต้องยิงตามหน้าเท้าให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งการยิงตามหน้าเท้าเนี่ยคือการเปิดหน้าเท้า ตรงส่วนนี้เขาจะเรียกว่าหน้าเท้านะครับผม เปิดหน้าเท้าว่าเราเนี่ยจะยิงไปในทิศทางตรงนะครับคือการยิงตามหน้าเท้านะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเขาเห็นหน้าเท้าของเราเนี่ยว่าจะยิงไปทางนี้แล้วเนี่ยให้เขารู้เลยนะครับว่าเราจะยิงไปทางนี้นะครับ ซึ่งการยิงตามหน้าเท้าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเนี่ยยิงในลักษณะที่บอลเนี่ยเข้าแล้วแรงเนี่ยแน่นอนครับโอกาสที่ผู้รักษาประตูเนี่ยจะพุ่งไปรับได้ทันเนี่ยก็เป็นเรื่องยากครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการยิงตามหน้าเท้าเนี่ยมันก็จะเป็นความแม่นยำนะครับคือเปิดเท้านะครับแล้วก็ยิงครับเข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับคือตามหน้าเท้าไปเลยนะครับพอตอนเราเนี่ยจากการยิงตามหน้าเท้าแล้วเนี่ยคราวนี้เราจะมาฝึกการยิงหลอกหน้าเท้านะครับผมซึ่งยิงหลอกหน้าเท้าเนี่ยจะมีสองรูปแบบนะครับแรกคือการยิงแล้วบิดสะโพกเข้าไปด้านในนะครับผมซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า close gate นะครับผมเราบิดสะโพกไปตามธรรมชาตินะครับผมเนี่ยลักษณะก็คือเราเปิดหน้าเท้าใช่ไหมครับเราก็บิดสะโพกไปตามธรรมชาติแบบนี้นะครับ close เนี่ยก็แปลว่าปิดนะครับ gate เนี่ยคือขาของเรานะครับ close gate นะครับผมก็คือกับแบบที่สองเนี่ยคือการยิงแล้วบิดสะโพกออกไปนะครับผมซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า open gate นะครับผมเปิดหน้าเท้านะครับว่าเราจะยิงไปในลักษณะตามหน้าเท้านะครับไปลักษณะตรงๆนะครับแต่ว่าเราเนี่ยทำการบิดนะครับแล้วก็ยิงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมลักษณะนี้เนี่ยเราต้องบิดสะโพกออกนะครับผมปุ๊บแล้วก็บิดสะโพกออกนะครับซึ่งถ้าเราเนี่ยสามารถฝึกยิงทั้งตามหน้าเท้าแล้วหลอกหน้าเท้าได้เนี่ยจังหวะที่เราประตูหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้รักษาประตูเนี่ยเราจะมี option อยู่ในหัวนะครับว่าเราเนี่ยทำการยิงหลอกผู้รักษาประตูหรือว่าไม่ได้ยิงหลอกนะครับโอกาสที่ผู้รักษาประตูเนี่ยเขาจะเดาทางเราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากมากเลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับ